เราเห็นเขามาตั้งแต่เขาอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด
โอ้ย
ที่เข้ามาเริ่มทำรายการร่วมกับเรา
อืม
เราก็คิดคือน้องตลอดเวลาไม่มีไปอะไร
ครับ
เออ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 
อื่นไปได้เลย
อืม
เออ
เราก็เป็นเป็นเพื่อนที่ดีของคุณแม่หยอกเย้ากับคุณแม่น้องเขาก็ทำงาน
ครับ
คือไม่มีอะไรต่างๆพอเลิกงานก็อ่ะโอเคนะทับทิมมาไปเถอะแค่นี้ทุกครั้ง
อืมอืม
อืม
ที่ได้ทำงานร่วมกัน
เอ้าแล้ว
มันเออ
ตอนไหนอะที่มันแบบว่าต่างฝ่ายต่างก็สงสัยจะเริ่มมีใจกันอะมันเริ่มมีใจตอนไหนวะอยากรู้อะ
ความรู้สึก
มันมันเริ่มมีใจเลยตอนโควิด
อ่าอ่า
ตอนที่เกิดโควิดขึ้น
เอ้ย
เฮ้ย
มา
อันนี้พี่ไทยเริ่มก่อน
โควิดมันเพิ่งห้าปีนี่เองนะ
ใช่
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 ห้าปีนี้เองนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ถึงห้าปีก็คือเริ่ม
ห้าดิปีหกหนึ่งอ่ะ
เริ่มโควิดเนี่ยที่พีคๆเลยยังยังยัง
อย่างตอนโควิดเข้าครั้งแรกยังต้องช่วงที่เขาฉีดวัคซีนกันอะ
อ่า ยัง ที่มีวัคซีน
ที่มีวัคซีนเข้า
อ่ะสามสี่
อ๋อใช่
มาถึง
ปี
เขา
เริ่ม
สามสี่ปี
ส่งรูปมาให้ดูแล้วจับมือกัน
อ่า
อ่าเอาสู้พี่ชายสู้
เหรอเหรอ
อ๋อแล้วก็บอกหุ้ยเฮ้ยสนิทกันขนาดนี้แล้วเหรอวะ
เอ้ย
คือตอนนั้นยังไม่ได้บอก คือตอนนั้นยังไม่ได้บอกเขาเลยว่าชอบเขาหรืออะไรเขาไม่ได้บอกเลยนะ
ครับ
อืม
คือน้องเขาโทรมา
อืม
ไอ้เรื่องสั่งคุณแม่ก็ทำมัสมั่น
ทำแกงทำแกง
ทำแกงมัสมั่นแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าพี่ไทยจะอุดหนุนไหมเขาขายแกงมัสมั่นเรา
ค่ะ
อ่า
เออ
บอกว่าเอองั้น เอาอุดหนุนก็ได้สักยี่สิบกล่องให้เขามาส่งบอกว่าแล้วพี่ไทยอยู่ไหนบอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาล
เออ
ตอนเนี้ยเขาส่งมาให้
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนแล้วผมเป็นคนที่กลัวเข็มมาก
เออ
ผมจะไม่ฉีดจะไม่ฉีดก็ปรึกษาเขาบอกว่าพี่ไม่อยากฉีดเลยพี่กลัวเข็มมากเขาก็บอกว่าพี่ไปกลัวทำไม พี่ฉีดเถอะเดี๋ยวผมเอาของไปส่งเดี๋ยวหนูให้กำลังใจหนูเป็นกำลังใจเราก็รู้สึกว่าเอ้ยให้
โอ้ย
โอ้เอ็นด
กำลังใจู เขาก็เอาของมาส่งเสร็จเขาก็อยู่ต่ออยู่ต่อเพื่อจะให้เราเนี่ยได้ฉีดวัคซีน
วัคซีน
เขาก็เนี่ยอย่างที่คุณบินเนี่ยพี่ฉีดนะจับมือผมเป็นกำลังใจนี่เราก็แบบ
จับมือสู้ๆนะพี่ไทยอะไรเงี้ย
อุ๊ยเราก็ใจเต้นละ
เราหนึ่งกลัวเข็มที่สุดในโลก
เออ
เอามันต้องวัดความดันนะหมอเขาบอกว่าถ้าตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงเนี่ยแล้วแม่งก็แบบว่ามันฉีดไม่ได้นะใช่ป่ะ
เออ
ใช่แต่นี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงมันตื่นเต้นเข็มหรือตื่นเต้นมือก็ไม่รู้ที่จับจับกันอยู่
แม่แม่ แม่ป่วยด้วยแม่ต้องอยู่โรงพยาบาล
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ไม่ไม่ฉีดยาเนี่ยจะไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปเยี่ยมคนป่วย
อ๋
โอ้ไม่ได้แล้ว
ที่โรง โอ้
ใช่ตอน
อ
โหนี่
โอ้
นั้นน่ะ
เป็นอะไรนี่
ตายแล้วเว้ยแม่ง
แล้วนี่คนนี้ก็มาให้กำลังใจ
อืม
พยายาม เล้าโลมใช่ไหมเขาเรียกเล้าโลมไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เราลม
ไม่ใช่คำว่าเราลมให้กำลังใจ
กำลังใจ
นะโน้มอะไร
โน้มน้าว
โน้ม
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 น้าว
นะเออ
น้าว
เล้าโลม
โน้มนะ
คนละเรื่องเลย
เราลง
เราลม
นะเนี่ย
รู้เลยอ่ะในใจคิดอะไรอยู่
มันคนละเรื่องเลยอะ
เอาเลย
โน้ม
โน้ม
โน้มน้าว
น้าว
น้าว
ให้กำลังใจไอ
เอ อ
เล้าโลมจิตใจ
เราก็เอาวะ
เออ
เขายังเป็นผู้หญิงเขายังกล้าฉีดไอ้เข็มเอาเออให้เขาฉีดเข็มแรกผ่านไป
เออ ครับ
ก็ผ่านไปด้วยดีก็ขอบคุณน้อง
ครับ
เข็มที่สองแล้วทีนี้
อืม
อ่า
อ่า
ก็เลยโทรบอกน้องพี่ได้ฉีดอีกแล้วจะมาไหมก็อย่างใจเขา
อ้าวเราก็เคยตัว
อ๋อนั่นเข็มแรกนี่ยังไม่มียังไม่ได้มาอย่างนี้เหรอ
เออ
ยังยังเข็มที่สอง เข็มที่สอง
อันนั้นมาเหมือนมาส่งมัสมั่นด้วย
ชวนอีก
อ่ะไม่ไม่เข็มที่สองไม่มา
อ๋อ
ไม่มี
ส่ง
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันแรกอ่ะ
มัสมั่น
ส่ง
อ่
ใช่ไหมอ่ะเหมือนเหมือนมี
มัสมั่นใช่
า
มีเหตุการณ์
อ่ะเอามีเหตุก
อ่
อ่าว่ากำลังมา
ารณ์
า
ส่งมัสมั่น
เข็มที่สองก็โทรหาเขาคือคิดว่าเขา
เออ
อันนี้เขาเรียกอ่อย
คงไม่มาแล้วล่ะ
เออ
อ่อยละ
เพราะว่าเขาปล่อยของแล้วนี่
เออ เออ
เราซื้อของเขาแล้ว
โอ้ยเปิดประตูหน้าดูเลยนะเราอ่ะเปิดประตูอ้าซ่าเลยอ่ะอันนี้อ่อยเลยอ่ะ
อ่อยอ่อย อันนี้อ่อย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 ละ
เออโทรไปโทรไปถามเขา
ก็เลยโทรหาเขาบอกว่าเนี่ยพี่ได้เข็มที่สองที่โรงพยาบาลเดิมมาไหม
เออ
ครับ
อ่า
เขาบอกว่าเขาก็อ่ะไปสิให้กำลังใจอ่าแต่นี่เขา
โอ
อ๋
้
มา
เออ
มาคุณพ่อ
อ
ครับ
ทีนี้มันมีโซฟาอยู่โซฟาหนึ่งซึ่งผมต้องรอคุณหมอเนี่ยเข้ามา
มากับคุณพ่อเอ็นดู
ครับ
แต่นี่ก็กลัวเข็มเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าฉีดไปแล้วไม่ไม่กลัวนะก็กลัวเหมือนเดิม
มันก็จะทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่
อืมก็ยังกลัว
กลัวอยู่ แล้วน้องเขาก็มานั่งตรงที่โซฟาที่เดียวกันโซฟามันแคบนิดนึง
เออ
นี่เขาบอกว่าอีกสองนาทีหมอจะมาเราก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เราก็เหมือนกับว่าเฮ้ยจะทำไงดีเขาก็จับมืออยู่แล้วล่ะ เราก็ ลองใจแค่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเขารังเกียจเราไหม ก็เอาศีรษะเนี่ยโน้มเข้าไปนอนที่ตักเขา
โอ๊ย
โอ้ย
อ่อยแรง
กลัว กลัวครับกลัวเข็มมากแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเออถ้าเกิดเขาเราเอ้ยพี่
ลูบหัวมาลูบหัว
ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขารังเกียจเราเขาไม่
เหมือนเบบี
เออ
ได้คิดแบบนั้นเขาจะถือทันที
เขาว่าอุ้ยพี่พี่เออแบบอุ้ยอย่าอย่าอย่าทางนี้ใช่ป่ะ
เออเออเออ
ครับ
อ่าพอเราโน้มตัวลงไปนึบเขาก็เอามือลูบหลังเราไม่ต้องกลัว
เออ
โอ
นะ
แล้วรูปหัว้รูปหัวป่ะ
ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนี่ไงที่บอกว่าเขาอาจจะเห็น
ไม่ใช่ลูบ
อ๋อ
น้อง
รูปละ
รูปหลังเป็นกำลังใจให้
ลูบหลังเป็นกำลังใจให้เราอยู่
เออถ้าพิมพ์รู้สึกไงอะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นเอาจริงๆตอนนั้นอะที่ไม่ได้รู้สึกอะไรทีมแค่แบบว่าทำยังไงก็ได้
เอาแล้วเขามานอนตักนะ
ไม่แต่เราก็เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ประหลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ไม่ได้
ไม่คิดไม่คิด
มีคนนอนหลายคน
คิด
เออ
แล้วว่างั้น
ไม่ใช่แต่แค่
อ๋อไอ้นี่ก็หา
โอ้ยโอ้
อยาก
เรื่องหาเรื่อง
อ่าอ่า
ไม่
เขาซะ
หา
นี่
หมายความว่า
เรื่อง
เห็นไหม
คือถ้าเกิดว่าเราเราแค่อยู่ในสถานการณ์นั้นว่าโอเคพี่เรารู้ว่าพี่เขากลัวจริงๆเราทำไงก็ได้ให้เขาแบบว่ายอมฉีดให้เขาใจเย็นยงแบบเออไม่เป็นไรหรอกก็
เราไม่ไม่เออ
อ๋อเราก็มีเอ่อจิตวิญญาณ
ฉีดไปแล้วอีกเข็มหนึ่ง
เออ
กู้ภัย
<laughs> ใช่เราก็พยายามที่จะแบบว่าโอเคทำให้เขาแบบพร้อมในการที่จะแบบ
อ่ะแล้วยังไงอันนี้
อ๋อ
เป็นอาสาไงเขาเป็นอาสาเขาต้องช่วยเหลือเขาเป็นอาสาเพราะฉะนั้นก็ต้อ่งแบบว่าเฮ้ย
คิดแล้ว เอ อ ใช แต่
จะ
มันรู้
ทางพี่คิดแล้วล่ะ
ให้พร้อมฉีด
คิด
ทางเนี้ยคิดแล้ว
อันเนี้ย
เริ่ม
อันเนี้ยคิดมานานแล้วด้วยแหละ
อันนี้
เข็มแรกเริ่มคิดแล้ว
อันนี้ลองลองใจแล้วลองใจ
เข็มแรกเริ่มคิดแล้ว ว่าเฮ้ยเราอยู่ใกล้เขาเรามีความอบอุ่นสิ่งที่เรากลัวที่สุดเขามา support ให้มันมัน
โถเอ็นดูเนาะ
soft ลง ให้มา soft ลงหน่อยที่เรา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 กลัว
อืม
พอเข็มที่สองมันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่เลย
คนนี้หรือเปล่าวะ
คงเป็นไปไม่ได้คงเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนเป็น
ยังตอบตัวเอง
แต่เนาะ
ไปไม่ได้
อยู่เป็นไปไม่ได้
เออ
ใช่เป็นไปไม่ได้เพราะด้วยหนึ่งอายุห่างกันเยอะมาก
ฮะ
แล้วสองเรามองเขาเป็นน้องมาตลอดแล้วสามคือแม่กับเราสนิทกันมาก
อืม อืม
อายุเท่าแม่เขาเราจะเรียกอะไรกันยังไง
อืม
สับสนตอนนี้
ก็เลยก็เลยไม่คิดว่า
สับสนละ
ระดับระดับลำดับญาติจะเสียหมดเลย
ไม่มีสิทธิ์
เสียหมดเลยแม่ง
เออ
คำตอบไม่รู้จะเอายังไงดี
แล้วมาอยู่มาวันหนึ่ง
ครับ
เขาติดโควิดทั้งบ้านเลย คุณพ่อคุณแม่พี่ชายและตัวน้อง ติดทั้งบ้านทีเนี้ยผมรู้จักกับคุณเคเยาวราชซึ่งเขามีเขาจะมีน้ำยา
ครับ
ที่
แอลกอฮอล์ที่ฉีด
แอลกอฮอล์ไม่ได้แอลกอฮอล์มันเป็นน้ำยาสั่งมา
ฆ่า
ฆ่า
จากไหน
เชื้อ
ที่ฆ่าเชื้อทั้งหมดเลยก็ไปขอยืมคุณเคเขามาบอกว่าจะมาฉีดที่บ้านน้อง
เชื้อ
อื
คุณทับทิมเขาเป็นทั้งบ้านคุณเคก็บอกเอาเลยพี่
ม
เราก็ได้โอกาสได้เข้าไปที่บ้านเขา
ไปเจอ
ทั้งๆที่เขาเป็นโควิดเราก็เข้าไปฉีด
ไปฉีด เข้าไปฉีด
เข้าไป
แลกเลยแลกใจเลย ฉีดห้องนอนเขาห้องนอนคุณแม่ห้องนอนคุณพ่อห้องนอนพี่ชายห้องน้ำห้องส้วมฉีดหมดทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านอ่ะทั้งบ้าน
เรียบร้อยแล้วส่งอาหารให้เขาด้วย
โอ
อืม
ส่งข้าว้ส่งอาหารให้เขาตลอด
โอ้โหจากแค่หนุนตักทีเดียวคราวนี้
ที่เขา ที่เขากัก ใช่
อุ้ยแต่ว่ากว่าจะถึงกว่าจะถึงเหตุการณ์อันนั้นนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าพี่ไทยไม่พูดอะไรเลยแค่ช่วงระยะระยะเวลาหลังจากฉีดยามาจนถึงที่จะเป็นโควิดอ่ะก็ค่อยๆคุยกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อย
บุกเลย
อ่
ขึ้นแต่
อืม
า
ไม่พูด
อืม
ไม่บอกไม่อะไร
แล้วก็โควิดไง
คือไม่มีเขาไม่เคยบอกเลยทับทิมพี่เริ่มชอบทับทิมแล้วไม่มี
นางก็
ไม่มีไม่มีค่ะ
อ่ะแล้วมันมันไคลแม็กซ์ตอนไหน
ไอ้ มันตอน
ช่วงระยะเวลานั้นน่ะใช้เวลาเป็นปีนะ
เนี่ยยังไงเนี่ย
โห
เป็นปีๆเลยนะ
แล้วใครบอกใครเป็นคนบอกสุดสุดท้ายเนี่ย
ถ้า
นี่ไง
ไม่ไหวแล้ว
อย่าพี่ไทยก็ไม่ได้ เด็กๆเป็นคนบอก
อะไรนะ
เด็กๆเป็นคนบอก
เด็กๆคือใคร
ลูก